Let's go.
เดี๋ยวไปลองดูกัน เฮ้ยเกิดเพื่อนไว้ปั่นไฟเลย โอ้ล็อกเครื่อง
16เว้ย
killer มี perk ล็อกเครื่องนะ perk แน่นอยู่นะ ผมซ่อมกันหมดทุกคนเลยนี่หว่า ฉันเป็นส่วนเกิน เตะฟักทองเล่นนี่ ไปรอเครื่องน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะมังกร ไป
อ๋อห้องนี้เหรอ
แค่นี้แหละ รอ น่าจะใกล้หมดแล้ว
สายอีกาปะวะ
ไม่รู้อ่ะ ระหว่างรอตีฟักทอง เชิดชูเลือด perk อะไรวะ โอ้โหนานจังวะ
ต้องรอคนโดนแขวนมันถึงจะหาย
ไม่มันจะมีระยะเวลาอยู่ perk เนี้ย
ไปไป
ไปไปไป ไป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 
ไปไป ก็ว่า
ระวังห้องใต้ดินด้วย นี่วัน
โดนเฉย
มีห้องใต้ดินป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้มองแต่ตาไม่มีมีเครื่องปั่นไฟอะ ฮิวให้เรียบร้อยฮิวเรียบร้อยแล้วมาช่วย มีห้องใต้ดิน
ชิบหายแล้ว อ๋อเป็น perk กั้นไม้ถ้าเกิด ระวังมีเกินกินความหวังนะ ไอ้ต้นไฟอยู่ในบ้านเล็กเว้ย ไปหิวเลยไหมไง
ฮิว
ไปฮิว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 
ไป เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูถอดโทเทมไฟนะ ปล่อยไฟ ยังไงก็ต้องเอาโทเทมยังไงก็เอาโทเทมให้แตกก่อนไม่รู้ว่าทำอะไรได้ก็เถอะ โอเคแตกแล้ว รีบปั่นรีบปั่น ก็รออยู่ โอ้เพื่อนรอโอ้โหนานอยู่นะ มันก็ไม่กี่ stack อะ
สองเต็มละ
เต็มแล้วใช่ไหม
กันแม่งยับเลยกูอะ
ปั่นรีบปั่นให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารีบไปเทกัน
เพื่อนเล่นเฟสหนึ่งได้อยู่ มาแล้ววะ
มา สตันได้ใช่ไหม
เฮ้ยแตกเหรอ
แตกเว้ย
รออยู่รออยู่รออยู่ อ้าว
โอ้ยโดน โอเค4 stack รีบฮิวรีบฮิวรีบฮิวเพื่อจุกได้อยู่ เดี๋ยวก็ได้เทต่อ
เครื่องซ่อมก่อน
ก่อนหาเครื่องซ่อมไป รีบเทรีบ ฮิวรีบฮิวรีบฮิว
ตัวรอดปะ
เพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่ แต่ในโรงนาเสียเปรียบนะเพราะว่ามันชิ่งได้เลย ปั่นไฟปั่นไฟ เฮ้ยทำเลนไฟกันนึง โอ้โห คือกินความหวังแน่เลยอีกอันนึงอ่ะว่าใช่ เพราะว่ามัน
รีบปั่นไฟเสร็จ
ไม่เฝ้าเลยเว้ย
ดิฟดาวมันจะสี่เหรอวะ
เออ มันไม่เฝ้าเลยอ่ะ โอ้โห ทางโอ้โหไปไม้ซ้ายขวาเลยทีนี้ มาเอากูมากู
เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วบ้างวะ
อุ้ยโอ้โห
เล่นคมปะคมมากใช่ปะ
คมคมคม นี่คมนะ คมจัดๆเลย
ไปไปไป
เฮ้ย ไปทันแล้วเว้ยวิ่ง ไอ้ไปก่อนเปไม้โดนสตันไปน่ะ
โดนโดนโดนที่สตาร์ทไม่ได้เนี่ยหนีไม่ได้
อ๋อ เออ เออเออ
เดี๋ยวไปช่วยล้อมหนึ่ง
โอเค ไอ้ยมันฉีดไอ้ยมันฉีดยาแล้วมันชิ่งไปเอาวะชิ่งไปไหนวะน่ะ
อยู่
ไปวะ
ช่วยเพื่อนช่วยยัง
เพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้ว ตรงนี้ได้อยู่ โอเค โอ้โห เบ มันระวังนะเว้ยมันพุ่งแม่นนะ โอเค ปั่นไฟอยู่ปะ
ปั่นอยู่
เครื่องลงนาใช่ไหม
ใช่
เพื่อนโดนที่ไปไหนวะ
เอาให้เสร็จ
โอเคปั่นไฟ เป็นตัวฮิวรอบสองอะ
วิ่งเลยวิ่งฉี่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 ไป
มาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ตามเครื่องไปวะ
<laughs> ไป ไป ปึ๊บ
โอ้โห
ไป
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ผมฮิว
ฮิวให้เรียบร้อยฮิวให้เรียบร้อย
โอเค
แล้วก็มาซ่อมเครื่องลงนาต่อให้เสร็จ
มันเทปเครื่องปะ
เอาเครื่องมาแล้ว ไอ้เหี้ยดิ้นฮุกไม่ทัน
ตรงนี้ไม่มีไม้แล้ว แต้มกูเต็มแล้ว
มันยังวิ่งวนอยู่
ไล่กู
ให้เพื่อนไปซ่อมมันอะ
โอ้โห
เฮ้ยมีใครไปช่วยกูเหรออ๋อมี
มาช่วยมึงกลับไปหามึงละ นี่กระทืบฟักทองโอ้โหได้แต้ม1,000มันไล่มึงปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวกูไปเทรดเอา มันอยู่ไหนไว้ไปไล่มึงอยู่ปะ
ตอนนี้ไม่ได้ไล่ หรือเปล่าวะอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้า กูวิ่งมาเจอเองเลย โอ้โหตีไกลมาก อะไรกูยังมีเฟส2อยู่
แขวนใกล้ๆว่าหรือแขวนไกล
ห้องใต้ดินเปล่าวะ เฮ้ยมันจะเอาลงห้องใต้ดิน อ่าเฮีย เออ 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 ฉันยัง จะยังดิ้นรนอยู่ มังกรไม่ก็ไปเปิดประตูก่อนไม่ต้องช่วยยังไม่ต้องช่วย เดี๋ยวมันโดนจับอีกคนเดี๋ยวโดนอีกคนหนึ่งอ่ะ
ทางกู
เขาถาม เออ หิวหิว เปิดตัวกันยังวะ
ยัง อุ้มกูนั่นไงกูตายละ แล้วกูไม่มีแหงหลังด้วย
เออ
ตายดี ไหม
เออ
ไม่ทันละตายละหนีเลยเดี๋ยวนี้นี่
โอเค ไปลากตีไปทางนี้ หิวอยู่หิวอยู่
แล้วแหละวะ อยู่นานอยู่นะ
อยู่กลางทุ่ม
20,000 28,000
ก็เยอะนะขั้นแรกเลย เปิดประตูฝั่งไหนไว้อะ
ไม่ได้เปิดเลยมันช่วยมึงอย่างเดียวเลย
อ๋อเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
วิ่งดิเร็วๆดิไปดิหายรอเฮียล่ะ
เออ เออ
ไอ้ที่รอดถ้าตายอัดหน้าขำให้
มันอยู่ตรงปลายนี่ปลายทางนี้ปลายทางนี้พอดีนะ ก็ตก
โอ้โห perk ม่วงทุกคนเลยกูไม่มี perk ม่วงสักอัน กู perk กู โอ้โหแล้วฆาตกร perk อย่างโหด
เออโอ้โหแรงแดงด้วย
กูตายก็สมควรแล้วแหละถ้าไม่ตายแล้วกูก็เก่งเกิน
เนี่ยคำ เนี่ยคำสาปเชิดชู เออ อ๋อทำการทำให้ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บจะเรียก ขาเป็นวงมาขัดขวางแท่นไม้ไว้โอ้โห อย่าเครียดเลย โอเค